กีฬากอล์ฟอ่ะมันขึ้นชื่อว่ามันเป็นกีฬาของ integrity อยู่แล้ว เพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ยไม่มีใครรู้มีแค่เราคนเดียวที่รู้ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับแต้มตัวเองหรือเปล่า เราจะ penalty ตัวเองหรือเปล่า มันคือคุณคนเดียวที่อยู่ในสนามกอล์ฟคนเดียว กับสมาธิที่คุณต้องมีณตอนนั้น ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะท้ายสุดคุณก็หลอกตัวเองอยู่ดี คุณก็จะโกหกตัวเองอยู่ดี แล้วคุณก็จะไม่มีทางแก้ปัญหาที่มันมีได้ อุ้ยตอนนั้นผมก็อายุเยอะแล้ว ตอนนั้นยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดผมก็มองแค่ว่าเฮ้ยผมอายุเยอะแล้วอะผมผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นมือสมัครเล่นแล้ว ผมอยากหาเงิน แต่ว่าณตอนนั้นโอเค ผมอยู่ทีมชาติก็คงต้องอยู่ไป ผมก็มีเวลาปีหนึ่งที่ผมจะใช้ชีวิตเละเทะทำอะไรก็ได้ ผมก็เลยไม่ซ้อมเลย ออกไปเที่ยว กินเหล้าบ้าง นอนดึกไม่ออกกำลังกาย ข้ออ้างอย่างที่ผมบอกอะไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเลยผมก็อ้างอ้างทุกอย่าง ผมออกกำลังกายไม่ได้ครับ ผมซ้อมไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่ คุณแจ็คธเนศนิติวรรณกุลผู้จัดการทีมชาติณตอนนั้น ซึ่งตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องจีน แล้วก็เป็นเป็น partner ผม เขาก็เป็นคนมาบอกผมเลยว่าถ้าคุณจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไม่รอดหรอกมาช่วยไหมลองมาช่วยดู เผื่อชอบมีซีเกมเหรียญทองทุกเหรียญเหรียญประวัติศาสตร์ของเอเชียนเกมเหรียญประวัติศาสตร์โนมุระครับเป็นเหรียญแรกของประเทศไทยที่เคยได้มาเหรียญทองยูธโอลิมปิกหรือว่าโอลิมปิกเยาวชนที่อาร์เจนตินานะครับในทีมนะตอนนั้นก็จะมีน้องจีนอัตยาธิติกุลกับน้องมาร์ควันชัยหลวงนิติกุลเขาก็เล่นคู่กันก็เป็นเหรียญประวัติศาสตร์ของไทยเหรียญแรกที่ได้เหรียญทองในกีฬาเยาวชนโอลิมปิกเริ่มมาเป็นมาเป็นโค้ชเนี่ยผมก็จะบอกนักกีฬาทุกคนตลอดเวลาว่าอย่าเป็นเหมือนผมนะอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะอย่าไปหลอกตัวเองนะมันกลายเป็นว่าพอเราคิดว่าเราเก่งเราก็ไม่ทำเราก็จะละเลยต่อหน้าที่นะครับไม่ไม่ออกกำลังกายเป็นนักกีฬาเนี่ยก็มันต้องมีอยู่แล้ววินัยนะครับมันก็ต้องสามทุ่มต้องนอนละตื่นเช้ามาตีห้าออกกำลังกายซ้อมกอล์ฟเสร็จประมาณทำทุกอย่างเสร็จก็ประมาณห้าโมงออกกำลังกายฟิตเนสกินข้าวเย็นแล้วก็พักประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วก็ต้องนอนละมันก็จะเปิดวนอย่างเงี้ยตลอดตลอดอย่างน้อยก็ห้าวันต่ออาทิตย์ จริงๆแล้วอ่ะเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะตัวเขาเองแต่การที่ผมคลุกคลีอยู่กับเขาแล้วเราเป็นโค้ชให้เขาอ่ะมันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆเราเราโชคดีมากนะที่เราได้มีโอกาสเป็นโค้ชเขาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของของความสำเร็จของเขา ถ้าถามผมผมว่าผมอ่ะไม่มีเคล็ดลับไม่ได้มีทางลัดด้วยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับนักกีฬามากกว่าว่านักกีฬาสามารถทำตามที่เราวางแผนให้เขาได้ไหมหนึ่งนักกีฬากับกับโค้ชเนี่ย จริงๆต้องมี chemistry ต่อกันครับไม่ว่าจะเป็น chemistry ด้านไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่านักกีฬาจะเก่งขนาดไหน โค้ชจะเก่งขนาดไหนแต่ถ้าสองคนอ่ะมันเข้ากันไม่ได้ยังไงผมว่าก็ก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ มันเป็นกีฬาที่คุณอยู่กับตัวเองอ่ะคุณไม่ได้มีคู่ต่อสู้อะไรเลยนะไม่ได้ไม่ได้เหมือนเหมือนแบดหรือเทนนิสที่คุณต้องตีกับคนอื่นเขาหรือบอลที่ต้องเป็นทีมเวิร์กหรือบาสที่ต้องเป็นทีมเวิร์ก กอล์ฟนี่คือไม่มีคำว่าทีมเวิร์ก มันคือคุณคนเดียวที่อยู่ในสนามกอล์ฟคนเดียว กับสมาธิที่คุณต้องมีณตอนนั้นถ้าไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะท้ายสุดคุณก็หลอกตัวเองอยู่ดี คุณก็จะโกหกตัวเองอยู่ดีแล้วคุณก็จะไม่มีทางแก้ปัญหาที่มันมีได้ กีฬากอล์ฟอ่ะมันขึ้นชื่อว่ามันเป็นกีฬาของ integrity อยู่แล้วเพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ยไม่มีใครรู้ มีแค่เราคนเดียวที่รู้แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับแต้มตัวเองหรือเปล่าบางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โกงโกงกฎเลยแต่เขาอาจจะใช้คำพูดทำให้เราเสียสมาธิมีอีกพวกหนึ่งที่การกระทำเลยมองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็อาจจะมีนะโยนลูกกอล์ฟบางคนก็อาจจะมีแบบ เคลียร์เคลียร์แต่งแต่งลูกกอล์ฟหน่อยก็มีเพื่อ advantage เยาวชนบางทีก็มีไปแข่งทั้งตัวนักกีฬาเองทั้งตัวผู้ปกครองบางทีมันมันมีหมดอะ ถึงคอร์รัปชันผมก็ยังเชื่อว่าอเมริกา ก็ดีกว่าประเทศไทยแต่กฎหมายส่วนมากผมว่าโอเค แต่แค่มันไม่มีการ enforce มากกว่าเพราะกฎหมายอเมริกากฎหมายที่อื่น เขาก็มีซึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันหรอกแต่ ที่อเมริกากับสิงคโปร์ คุณทำผิดเขา enforce เลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะ อะไรก็แล้วแต่เขา enforce หมดแต่ไทยอาจจะกฎหมายมีนะ โดนก็จริงนะ แต่ เขาไม่ได้ enforce ขนาดนั้นนะพอ รุ่นแรกๆทำไปรุ่นสองทำไปรุ่นสามทำไปมันก็กลายเป็น ไซโคว่าถ้าเราเรามีมากพอเราก็